สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราอยู่กับบอสสกัดกั้นพิเศษนะ Black Smith นะฮะ นี่คือครั้งแรกที่ผมลงเล่นในคอมนะถ้าถามว่าผมอัดทำไมนะนอกจากจะเป็นคอนเทนต์แล้วผมจะบอกว่า ถ้าบอส drop T9 ของฝ่าย Defender ของ มาคิมะได้4ชิ้นน่ะ4ชิ้นสวยแบบไม่ซ้ำนะ ผมจะเปิดมาคิมะนะฮะให้ได้นะ เอางี้เลยแล้วกันไหนๆก็เดิมพันทั้งทีละ ทีมผมที่จริง จะเห็นว่ามีแค่โมคนเดียวที่เป็น damage จ่าย damage เยอะเนาะแต่ว่า ผมจะให้ทุกคนดูว่าสู้ได้ไม่ได้นะฮะ ผมจะไม่หลบไอตัวปืนซ้ายขวามันนะจะหลบแค่ปืนไอแค่จะยิงแค่ missile ซ้ายขวาอย่างเดียวนะ เพราะว่าเหตุผลหลักเลยนะ เพราะว่าเราจะดึงเลือดขึ้นจาก ตอนเฮลเบิร์ตนะกับ ตอน ลาพันเซลตีเนาะ ลาพันเซลจริงสำคัญนะเพราะว่าฮิวได้นะแต่ถ้าใครไม่มี พวกนี้ก็ อาจจะยากนิดหน่อยนะ เห็นไหมทันนะเมื่อกี้คือตัวเซนติกยิงระเบิดทิ้งนะแต่ผมจะดึงเลือดขึ้นจากอันนี้ล้วนๆนะฮะ ปกติผมจะเล่นในมือถือนะสลับบอลทุกบอลนะ ยังไม่รถไฟนะเพราะว่าเล่นในไหนค่าเท่ากัน อย่าละ เกือบไม่ทันเนี่ย ผมจะคุมแค่โมอย่างเดียวนะ ประมาณ30วินะสำหรับทีมนี้จริงๆ ถ้าผมเล่นในมือถือนะแต่ในคอมผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะนานเท่าไหร่นะ โอเคตอน7แล้วมันจะโดดคนข้างหลังนะ ก็เปิด burst เลยแล้วกันฮะ
みんなで一緒に打つの。
แป๊บเดียวตายนะ แค่แป๊บเดียวตายแป๊บเดียววงแตกนะ โอเคตีหน่อย
何か教えてくれ
ผมจะลงแค่ตาเดียวนะอีก2ตาเราจะกดดีให้ดูนะ ว่าจะได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้ยิงสักถึงสัก10วิค่อยหันยิงระเบิดก็ได้นะเพราะว่า เราจะเอาโบนัสของ damage ของตัวลิเตอร์ก่อนนะ อุ้ยมาแล้ว อันนี้ภาวนาให้มันไม่จับลิเตอร์นะกับโมมันใน2คนนะคนอื่นจับได้อยู่ เพราะถ้ามันจับโมเดเนียขึ้นมาเนี่ยเราจะแย่นะ แย่จริงๆคือเพราะว่าโมเดเนียเป็นคนที่ยิงคอยปล่อยคนอื่นนะ อันนี้เล็งตรงกลางไว้ก่อนนะเพราะว่าตรงกลางคือจุดที่ทำ damage core ได้มากสุดนะ แย่ละโหเหลือเยอะมากโอเคทันอยู่ เหมือนเดิมฮะจับเซนติไปนะ ก็รอนะรอเซนติเสร็จนะ จริงๆถ้าใช้ดอลลาร์อาจจะดีกว่านะแต่ดอลลาร์อาจจะเสี่ยงดวงหน่อยนะเพราะว่าถ้ามันถล่มยิงคนเดียวเนี่ยอาจจะตายได้เลยคนนั้นนะ นั่นแหละฮะแต่เรามีเซนติคอยกลางโล่ให้นะ อันนี้ผมจะไม่ยิงระเบิดนะเดี๋ยวมันจะโดด ทันอยู่10วินะวิสุดท้ายโอเคได้ละ เรียบร้อยนะ อาจจะช้าหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะว่าแต่ละตัวผมอาวุธประมาณไหนบ้าง อย่างที่บอกนะ drop ไม่เอ่ย
これでまた
พิวกิมในที่สุดก็
一歩夢に近づいた。
drop พิวกิมแล้ว อันนี้ของโนอาเนาะ แต่จะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ ต่อสู้ด่วนนะฮะก่อนต่อสู้ด่วน จะให้ดูแต่ละคนนะ แล้วก็ skill ของแต่ละตัวด้วยนะ ประมาณนี้ ผมอาจจะอัพไม่ดีมากนะ อุปกรณ์ฮะ อันนี้ผมทำไว้เพราะว่าผมจะเฮมลงนานบ่อยนะ ก็ลาพันเซล ประมาณนี้ฮะ ลาพันเซลนี่อัพจากของเหลือนะฮะ โอเค มากดต่อสู้ด่วน กดอันนี้หน่อยดีกว่าว่าจะ drop ของมาคิมะบ้างหรือเปล่า
希望を失わない限り、我々は負けません。うまくいったんですね。
หินฟ้านะฮะ อีกชิ้นนึงล่ะ หินฟ้า2อันเลยนะ ก็ถือว่า
かっこいい。
rate ดีนะ แต่ว่าไม่ drop มาคิมะนะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ลงได้ประมาณ12ครั้งนะ เพราะว่าผมตีบอสตายแค่ทั้งหมด 3ตัวคือ Blacksmith Chatterbox แล้วก็โมเดเนียนะ ซึ่งจะบอกว่า Blacksmith เนี่ยมันก็ง่าย Chatterbox ก็ง่าย แล้วก็โมเดเนียง่ายสำหรับผม แต่ว่าอีก2คนผม ไม่สามารถสู้ได้นะ ใช่ คือรถไฟกับ หนอน ก็นั่นแหละฮะ ถ้าเกิดไม่ออกผมก็ จะทำการดองฮะ ไปอยู่ตู้ไปรอตู้หน้าๆเนาะ จนกว่าพิมกิมจะมา หรือว่ามีตัว meta ใหม่จะมานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันฮะ 12 ครั้งผ่านไปแล้ว 11 ผ่านไปแล้วทั้งหมด 1 วันฮะ ก็เหลืออีก 9 ครั้งนะ ใช่ไหม ไม่ใช่สิ ถูกละ ถูกละ 12 ครั้งนะฮะ 3 6 ผ่านไปแล้ว 3 ครั้งฮะ เหลืออีก 9 ครั้งที่เหลือฮะ ถ้าเกิด ออกของ 4 ชิ้นส่วนนะฮะ เราจะ เปิดมาคิมะต่อกัน ถ้าไม่ออกก็ตามสภาพนะ เนี่ย ออก 4 ชิ้นส่วนแบบนี้เนี่ย แล้วเจอกันฮะ บ๊ายบาย